สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้น VGI เอาไงต่อดีนะครับ ก็เนื่องจากว่าวัน ล่าสุดที่ผ่านมานี่ ทำนักลงทุนใจหายใจคว่ำนะลบไป 5-6%นะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา วิแคะกันนะครับว่าเฮ้ย เราควรจะทำอย่างไรดี หรือ เราควร จะไปรอซื้อเขาที่เท่าไหร่ดีดีไหม นะครับ เพื่อจะได้ ให้เป็น อะไรอะเราจะได้เปรียบคู่แข่งเนาะ นะครับ เรารอซื้อที่เท่าไหร่ดีถึงจะเหมาะสมนะครับ ผ่านทาง กราฟเทคนิคเนาะโอเค งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมารู้จักกันก่อนว่าเอ๊ะ VGI เนี่ย เขาเป็นอะไรนะครับ ก็ VGI เนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนชื่อนะจาก VGI Global Media จำกัดมหาชนนะครับ หรือ VGI เนี่ยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น VGI จำกัดมหาชนครับ แต่ว่าใช้สัญลักษณ์เหมือนเดิมนะ มองเผินๆ อาจจะไม่มีอะไรนะครับ ก็นี่อันนี้คือได้ค่ะเป็นข้อมูลจากข่าวหุ้นเนาะ ก็ มาดูนะครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะ พอเปลี่ยนเป็น VGI เนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่สื่ออย่างเดียวเนาะแต่ขยับมาเป็น Holding Company ด้วยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ปี 59 นะ ไปซื้อ บริษัท Master Ad จำกัดมหาชนนะครับ หรือ Macro นะครับ ส่งผลให้ VGI เนี่ยขึ้นเป็นผู้นำทาง ธุรกิจสื่อนอกบ้านทันทีนะครับอันนี้คือดอกแรกเนาะดอกแรกที่เคลื่อนตัวนะครับ ดอกที่ 2 ที่เคลื่อนตัวนะครับ ก็คือว่า ในปีเดียวกันว่า ซื้อกิจการ Rabbit ด้วยนะครับ จากกลุ่ม BTS เนาะเพื่อไปต่อยอดนะครับ แล้วก็ปี 61 นะครับ ทุ่มเงิน 5,900 ล้านซื้อ 23% ของบริษัท Kerry Express ประเทศไทย จำกัดนะครับ นะ ก็น่าสนใจนะครับ ซึ่ง Kerry ก็จะถูกดันเข้า เขาเรียกอะไร ตลาดหุ้นเหมือนกันนะครับ วันไหนก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ ล่าสุดนะครับก็ทำเซอร์ไพรส์ก็คือว่าไปซื้อแพน B ด้วย 18% นี่ นะครับ ไม่ใช่คู่แข่งหรอกก็เป็นคราวนี้ก็กลายเป็น partner ก็กลายเป็นว่ากินรวบหมดเลยนะครับ VGI กินรวบหมดเลยได้ทั้งสื่อได้ทั้ง Rabbit ได้ทั้งโอ้โหแพน B ก็มีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ก็คือป้ายโฆษณาเยอะเนาะแถวต่างจังหวัดเนี่ยก็เป็น partner กันไปเลยนะครับ ก็เฮ้ย ซึ่ง แหม ถ้าพูดเรื่องนี้แล้วก็ครบหมดเลยนะ เนาะก็จับ เขาเรียกว่าอะไรจับคู่แข่งเป็น partner ไปเลยนะเออก็ถือว่าดีนะครับ ก็ถือว่าดีเนาะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย6รายได้ปี 62 ก็มีกำไรสุทธิ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะนะครับ คราวนี้เนี่ยคือ มารู้จักเขาคร่าวๆแล้วก็คือว่า business เขาก็คือเป็นสื่อนั่นแหละ ก็อยู่ใน BTS มี Rabbit ด้วย มี Kerry ด้วย มีPlan B ด้วย โอ้ ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไร้คู่แข่งนะครับ Plan B เนี่ยจากอันเดิมเป็นเบอร์หนึ่งแล้วเนี่ยก็อ่ะไปซื้อเลยนะ โอ้โหเคอรี่อ่ะบริการนี่เปิดเยอะมากนะเห็นว่าดีนะครับ ก็ซื้อเลยนะ โอ้ สุดยอดครับ วิสัยทัศน์ของผู้บริหารเนาะก็โอเคนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเรามาดูแหละว่า กราฟเทคนิคจะเป็นยังไงบ้างเนาะ กราฟเทคนิคจะเป็นยังไงบ้างอ่ะโอเค ก็ เรามาไล่เรียงเลยนะครับ อันนี้คือ time frame day เนาะ time frame day อยู่ใต้ EMA 75 แล้วก็ <coughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ แต่การที่จะดู business เขาเนี่ย เราจะไม่ดูแค่ time frame day เนาะ เราจะไปดูทั้งหมดเลยนะครับ ดูตั้งแต่มันนะครับ มันก็ตอนนี้ก็ยังเป็น ถ้าอ้างอิงจากสีแดงของ DMI ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะ week ก็ลงนะครับ Day ก็เริ่มลงละอ้างอิงจาก EMA นะ แต่คราวนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ indicator ในการดูนะ เดี๋ยวเราจะ hide ทิ้งให้หมดนะครับ จะได้ ไม่มีผลต่อการตัดสินใจนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ เพราะเราจะดูกิจการเขาแบบ long term นะครับ เราก็จะ ไล่ดูตั้งแต่ time frame month เลยนะครับ โอเค เราก่อนอื่นเราก็มาหาแนวรับแนวต้านกันก่อน ตรงนี้ แนวต้านนะครับ แนวรับใกล้สุด แนวรับ ถ้าตีแบบนี้เนี่ยก็คือเขาก็เป็น sideway ใช่ไหม เป็น sideway เนาะ นะครับ แล้วก็ มีจุดที่ร่วงลงมาตรงนี้ ร่วงหนักนะครับ จุดต่ำสุด ตรงนี้ โอ้เริ่มต้นกิจการคือ2บาท45นะครับ ก็ ไม่แพงนะ แล้วก็กรอบ sideway ตรงนี้ ตรงนี้ครอบคลุมทุกจุดนะครับ โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 เส้นก็ไม่ลกนะครับ ไม่ลก โอเค เรามาดูแนวรับแนวต้านใน Time Frame Week ต่อนะครับ ถ้าเราตีแนวรับแนวต้านใน Time Frame มันไว้โอเคเนี่ย week มันก็จะครอบคลุมนะครับ มันก็จะครอบคลุมใน week ไปเลย เนาะ ปรับปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะเห็น มันก็ จะคุมกรอบทั้งหมดนะ week นี่เราก็ไม่ต้องตีอะไรเพิ่มเนาะ เพราะว่าอันนี้ ช่วงนี้ก็เป็นกรอบ sideway นะครับ แล้วก็ปุ๊บ day เพิ่มไหม นี่ครับ เราก็มาย่อดูปุ๊บ day จริงๆก็ไม่ต้องเพิ่มก็ได้ แต่ว่าเอาเพิ่มอีกสักเส้นหนึ่งคือตรงนี้เนาะ โอเคละนะครับ มัน week day มาครบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย time frame day เนี่ยเขาก็จะลงไปต่อนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรก็คือนู่นเลย ก็มีโอกาสลงไปที่5.50 บาทนะครับ 5.50 บาทนะ ดูใจร้ายไปไหม ไม่ใจร้ายหรอกนะครับ ก็ลงไปได้จริงๆแหละ เนาะ เพราะว่าเขาเคย ร่วงมาที่ 5.50 บาทแล้วก็เด้งขึ้นมาเนาะ แล้วคราวนี้เนี่ย เราจะรอรับที่เท่าไหร่นะครับ รอรับที่เท่าไหร่ ถึงจะ work ใช่ไหม ต้องรอรับที่เท่าไหร่ เดี๋ยวขยายกราฟก่อนนะครับ ใช้ EMA 75 ไม่ได้ ได้อยู่นะ เราใช้ MACD ก็ได้ในการจับรอบเขานะครับ โอเค รอบ Fibo ก็คือรอบนี้ รอบนี้นะครับ จากตรงนี้มาถึงตรงนั้น โอเค 0 1 2 3 4 4กำลังจะขึ้น 5 นะครับ อุ้ย โอเค 4 4 ก็ 78.6 แจ่มๆเนาะ นี่นะครับ เราก็ ถ้าให้ work ก็มารอแถวนี้ ตรงนี้ครับ ต่อแบบสุดๆนะ ต่อก่อน ขอต่อก่อนนะครับ <coughs> เราก็มาทำ Spider Wave ใน Time Frame มันนะครับ สีแดง ก็หมายความว่า มีโอกาสลงไปทดสอบ แนวรับ ปึ้ง ตรงนี้ เมื่อก่อนเคยเอาเพลงใส่นะครับ โดนด่าเละเลยนะครับ ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่เอาเขาใส่ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ นึกว่า นักลงทุนจะชอบแบบ เขาเรียกเสียงเพลงฮะ เปล่าเลย ตรงกันข้ามฮะ โดนด่ายับนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าจะต่อนะ ถ้าจะต่อจะรอ2จุดนี้ครับ รอ2จุดนี้ ไอตัว1.56 บาทนี่มันคงไปไม่ถึงหรอกเนาะ ไม่ถึงหรอก นะครับ ถ้าจะรอก็รอ2จุดนี้นะครับ4.85 บาทแล้วก็3.80 บาท นะครับ เพื่อ ทำไมถึงรอ3.80 บาทก็มองว่าเขาเป็นไซด์เวย์กรอบใหญ่ กรอบนี้ แบบนี้ได้เนาะ แต่คุณก็ต้อง ทนนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปรีบซื้อเขานะ เพราะว่าอะไร นี่นะครับทำไมถึงมองว่าเป็น sideway กรอบใหญ่เห็นปะ ก็มองว่าเป็นแบบนี้นะครับ จะได้จินตนาการตามผมถูกเนาะ เห็นไหม คือตรงนี้นะครับ ก็ เป็นแบบนี้กรอบนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ วาดภาพไว้เนาะ เป็นแบบนี้ก็ได้ อาจจะหลายเดือนหน่อย นี่นะครับ เห็นไหม เป็นต่องนะครับ มองข้ามช็อตไป เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับ คือมองว่าเป็น sideway กรอบใหญ่ในกรอบสีฟ้าได้นะครับ อ้าว โถ่เอ้ย ลบออกก่อน ถึงนี่ได้เลยนะครับ ถ้าจะให้แจ่มนะครับ ก็มารอ 3 จุดนี้นะ นะครับสำหรับตัว VGI นะครับ VGI ก็ถ้าให้แจ่มเลยนะ ก็คือถือได้แบบยาวๆ เป็นแบบหลายๆปีนะครับ คุณก็มารอเขาแถว4บาท85 3บาท80นะครับ3บาท2บาท3บาท45นะครับ ถ้ามาถึง4บาท85นี่อาจจะใส่เขาสัก 10% นะ ถ้าลงมาถึง3บาท80นี่ใส่เพิ่มอีกสัก เท่าไหร่ดีอีกสัก 30% นะ แต่ถ้ามันยังลงมาถึงไอตัว3บาท45นี้ก็ใส่เติมไปอีกให้มันครบ 100% ไปเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะก็ทยอยแบ่งซื้อนะครับ นะ แล้วก็คุณก็รอเอาไปขายที่10 บาทเนาะ แต่ว่าไม่ อาจจะลงมาไม่ถึงก็ได้นะ เพราะว่าธุรกิจเขาก็ตัวที่เขาจับกันมันก็โอเคนะครับ เพราะว่าถ้าลงมาถึง4บาท85นี่ก็ เริ่มทยอยเก็บได้นะครับสำหรับคนที่จะถือยาวเนาะ สำหรับคนที่จะถือยาวนะครับ หรือถือยาวแบบถือยาวลืมเลยนะครับ ก็รอ 4บาท85 3บาท80 3บาท45นะครับ ถ้าคุณมองว่าเขาโอเคจริงๆนะ ถ้ามองว่าเขาโอเคจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ VGI ก็ตอนนี้ก็คือยังมีโอกาสลงได้อีกนะครับ ลงได้อีกเนาะ ลงได้อีก แล้วก็ ถ้ามองว่าเฮ้ยให้ลงไป5บาท50นี่มาอาจจะรุนแรงเกินไปเนาะเราคุณก็ลองมาจับตาดูอีกตรงนี้แล้วกัน อีกเส้นหนึ่งที่ตรงนี้นะครับ แถวแถวเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวขอดู time frame day นะ6บาท10นะครับ มารอดูแถวแถว6บาท10เนาะว่าเขาจะลงมาถึงหรือเปล่านะ โอเค ก็ดังนี้นะครับสรุปนะครับคือ VGI นะครับ ก็ยังมีโอกาสลงไปต่อนะครับที่6บาท10 สตางค์ถ้า6บาท10 สตางค์รับไม่อยู่ก็5บาท50นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็คนที่รอเทรดก็มารอที่แนวรับนะครับ ถ้ามันเป็นสีแดงเนาะก็ยังไม่ต้องรีบเข้าไปรับเขานะครับ เพราะว่าอะไรคือ time frame มันไฮเกนาชิก็ยังเป็นสี เนี่ยครับก็ยังเป็นสีแดงอยู่เนาะแล้วก็ time frame week ก็เป็นสีแดงนะครับเปลี่ยนเป็นสีแดง time frame day ก็เป็นสีแดงนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร คุณไม่ต้อง รีบร้อนเข้าไปซื้อนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนเข้าไปซื้อ รอตามแนวรับที่ให้ไปนะครับ คือ6บาท10 5บาท50 4บาท85 3บาท80 3บาท45นะครับ ถ้าให้จำๆเลยนะ3บาท80 3บาท45ซัดไม่ให้เหลือนะครับ ตัวนี้เนาะก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์แล้วก็พอเป็นแนวทางในการลงทุนให้กับนักลงทุนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ